ร์ เฮ้ย เวอร์เฮ้ย เกิน โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนิชา S2 นะครับ ก็วันนี้อยู่กับช่องอนิชา S2 เช่นเคย ก็วันนี้พี่ก็เริ่มทำการใส่แว่น Smart Art Dog Dog แล้วครับวันนี้พี่ก็มีคอนเทนต์มาอีกแล้วก็วันนี้มีคอนเทนต์ วันนี้เราจะมา reaction เกาะกระแสไปกับอนุชา S2 นะครับก็วันนี้ก็จะมา ทำการ reaction ช่องหนึ่งที่บอกว่าเป็นช่องไฮไลท์ที่แบบเวอร์ที่สุดและมีดราม่าไม่สิ มีกระแสมากที่สุดในช่วงนี้มั้งน่าจะเป็นกระแสก็คือช่อง ประเทศนอกนะไม่ใช่ประเทศไทยนะครับประเทศอาหรับ เทพเจ้าอาหรับอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เรื่องนี้เราก็อยู่ในช่อง YCCC นะครับวันนี้เราก็จะมา ดู reaction ที่มันเกิดดราม่าขึ้นที่มันแบบว่าอะไรอะเห็นแบบทุกช่องเขาทำ reaction แบบ ช่องนี้เขาบอกว่าโปร หรือไม่ ก็น่าจะโปรหรือไม่พี่ก็เห็นหลายช่องนะที่มาแบบ ทำอ่ะก็น่าจะบอกโปรบางทีก็บางคนก็บอกไม่โปรก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเขาจะโปรกันหรือไม่กูก็ดูไม่ออกหรอกโปรไม่โปร เฮ้ย ก็ วันนี้เราก็อยู่ช่อง YCCC เช่นเคยทุย ก็ เฮ้ย
I'll give you what you need, and baby, we can be what you want.
เฮ้ย
And it's alright with me,
ตัดเวอร์นะ
if you leave, you don't have to worry, I will want you.
ตัดเวอร์ เฮ้ย เวอร์เฮ้ย เกิน เดี๋ยว เฮ้ยคุณดู ฉันเมื่อกี้มันว่าผมว่ามันเกินไปนะ เกินสับ scope ยิงสับ scope ยิงแหละแม่งโคตรสุด เดี๋ยวไปดูต่อ เฮ้ย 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 เดี๋ยวเฮ้ย เกิน เชี่ย โคตรสุดอะ สุดเกิน แม่งโคตรสุด บอกเลยแม่งโคตรสุดคนดู เราไปดูต่อ เฮ้ยเดี๋ยว นะนี่ฉากเมื่อกี้มันโดนได้ไงวะ ปึ๊บนี่ดูตัว เฮ้ยสะบัดเมาส์เข้าหัวเวอร์ เกินเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อีเกลเหรอ ไม่ดิ ใช่ไหนวะ เดี๋ยวพอดูฉากนี้มันล็อกเลยนี่อีกตัวหนึ่งปึ๊บ เป้าอยู่นี่ ปึ๊บ เอ้ย เป้าล็อกหัวเลย ดูชัดๆ ดูให้มันดีๆ ดูเป้ามาล็อกหัวเลยคนดู ปึ๊บ คือแบบไม่ต้องงัดอะน่ะ ไม่ต้องงัด เฮ้ย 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 เวอร์ เฮ้ย เวอร์ เฮ้ย แต่ละตัวมันไม่ จริงๆนะคนดู ผมเคยเล่นไฮไลท์มาก่อนนะก็บอกว่ามันแต่ที่ผมดูนี่มันแบบ มันคือมันล็อกหัวเลย มันไม่ได้เราต้องอะไรอะเขาเรียกว่าตอนที่เราเล่นสร้างห้องใช่ไหมผมอะ มันจะล็อกตัวก่อนเว้ยเราก็ค่อยงัด แต่อันนี้เป้ามันล็อกหัวเลยเชื่อดูดีๆปึ๊บล็อกหัว ล็อกหัวเลยนี่ล็อกหัวเลย ล็อกหัวเลย ไม่ต้องงัดเลย เฮ้ย เฮ้ย น่ะมันล็อกหัวเลย คือแบบไอ้กลมๆมันล็อกหัวเลยเว้ยเป้าอะ นู่น น่ะ เหมือนไม่ได้งัด ไม่มีแรงงัดเลยอะ สังเกตดีๆมันจะ สังเกตดีๆว่า คนที่ทำไฮไลท์อ่ะมันจะงัดกันทุกตัวสังเกตทุกคนดูเป้ามันจะล็อกตัว ล็อกตัว เฮ้ยล็อกหัวดิสัตว์ดิ เฮ้ย เดี๋ยว ช็อตเมื่อกี้ ทุกคนจะเคยเห็นคนไทยคนหนึ่งที่ทำ เนี่ยช็อตเนี้ย เนี่ยจะบอกเนี่ยช็อตเนี้ยช็อตเนี้ย คือมันล็อกหัวเลย คือจริงๆถ้าเกิดทำอย่างนี้มันต้องมีแบบ มันต้องมีโดนตัวบ้างแหละใช่ไหมคนดู ไปดูบาวันดิบาวันยังโดนตัว เนี่ย ปึ๊บมันล็อกหัวเลยอ่ะ ดูเป้า เป้ามันล็อกหัวรอเลยเฮ้ยจริงๆเว้ยถ้าเกิดว่าการที่ เล่นนะมันจะล็อกตัวก่อนเว้ย ไม่เราก็จะงัดขึ้นใช่ไหมแต่อันนี้เราหันปุ๊บผ่านสะบัดเมาส์ปุ๊บมันล็อกหัวให้เลยเว้ยคนดูเชี่ยแม่งสุดเชี่ย ดู นี่ทำทางงัด เนี่ยมันเข้าหัวเลยอะ ดูดิ น่ะ เป้ามันพร้อมที่จะโดนหัวตลอดเลยเว้ยคนดู เฮ้ยมันเวอร์เกิน เฮ้ยไม่โดน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อีกแล้วช็อตที่แบบมันเวอร์สุดมันเวอร์เกินอ่ะมันเป้ามันเวอร์แบบเวอร์เกินคาดเกินตาเกินอะไรทุกอย่างอ่ะคนดู ดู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  นะช็อตนี้ ปึ๊บ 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 เนี่ย มันล็อกหัว จริงๆนะถ้าเป็นคนธรรมดามันจะมาสะบัดเมาส์มันล็อกหัวเลยอันเนี้ยแต่ว่าคนธรรมดามันจะแบบว่ามันจะโดนมันจะงัดมันจะล็อกตัวก่อนเวลามันค่อยๆเด้งขึ้นหัวไม่ก็วางเป้าไว้ข้างตัวแล้วก็ เด้งขึ้นหัวแต่อันนี้มันแบบสะบัดเมาส์มาเข้าหัวเลยโคตรสุด เฮ้ย โคตรสุดอ่ะคนดู น่ะมันสุดเกิน น่ะ โคตรสุดอ่ะ เฮ้ยน่ะมันล็อกอีกแล้วอ่ะถ้าสังเกตดูคลิปดีๆนะคนดูมันจะล็อกหัวเลยเว้ยมันไม่ได้ล็อกตัวจริง มันจะล็อกหัวเลยเว้ยมันไม่ได้แบบไม่ได้งัดเหมือนพวกเราของเราจะงัดขึ้นแต่อันนี้มันแบบสะบัดเมาส์มาไม่ต้องงัดเลยอะสังเกตดิไม่มีแรงงัดเลย น่ะ มันไม่ต้องมีแรงงัดเลยอะ มันแค่วางเป้าแล้วมันก็เข้าหัวแล้วอะโคตรเวอร์น่ะเห็นไหม ไม่ใช่คนดูเราไปดูในคลิปดิน่ะ มันเวอร์เกินเว้ยคนดูจริงๆมันเวอร์เกิน อันนี้ผมว่ามันน่าจะโปรแหละผมว่ามันน่าจะโปรจริงๆแหละคนดูก็ นั่นแหละ เชี่ยมันเวอร์เกินน่ะเฮ้ย โคตรเวอร์ โคตรเวอร์อะ ก็นี่นะครับสำหรับ white 444ก็ โปรไม่โปรทุกคนก็แล้วแต่ทุกคนก็ไปดูเอาเองนะครับผมก็ไม่ได้บอกว่าจะโปรหรือไม่โปรแต่ว่ามันผิดปกติของการเล่น Free Fire คือการเล่น Free Fire มันต้องงัดใช่ไหมมันเกมล็อกตัวมันไม่ได้เกมล็อกหัว เกมล็อกตัวจริงยอมรับว่ามันเกมล็อกตัวแต่ว่ามันไม่ได้ล็อกหัวนะคนดูก็ไปคิดพิจารณาเอาเองครับก็ white 44ก็เลยอย่าลืม ไม่รู้ว่าไปดูเอาเองครับผมไม่ได้บอกว่าโปรหรือไม่โปรนะครับแต่ว่ามันเวอร์เกิน ที่ผมพูดมามันก็พูดอาจจะเป็นพูดเรื่องจริงก็ได้นะแบบมันไม่ได้ล็อกมันล็อกหัวเลยมันแบบไม่ได้ล็อกตัวว่ามันก็งัดหัวใช่ไหมปกติมันงัดหัวเว้ยแล้วมันก็ล็อกตัว จริงโคตรเวอร์ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละก็ไม่มีอะไรแบบที่จะลงแล้วก็ เกาะกระแสดราม่าอะไรอย่างนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์ subscribe กดกระดิ่งกดติดตามทุกอย่างให้พี่ด้วยนะครับ ก็วันนี้พี่ก็จะมาทำคลิปตามกระแส EP 1 ย้อย เกาะกระแส EP 1นะครับคนดูก็อย่าลืมติดตามกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ผมเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดให้ช่องอนุชา S2 ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งและเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอ30วิวเอ้ยทุย30ไลค์ถ้าเกิดถึง30ไลค์ผมจะมา reaction เกาะกระแส EP 2โอเคเราเจอกันใหม่คลิปหน้าก็พูดคำจาที่เหมาะสมก็ปล่อยไปที่มันเดอร์ อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ